ตาหวานมึงอีกแล้ว
พอเวลามีอะไรกับตาหวานตาหวานขอได้ไหมคะ
<laughs> ได้ครับ
เลียลูกตาตาหวานได้ไหม
อย่ามองตา ถ้าเธอไม่แคร์
เลียไหมแล้วเราไปเอาดอกกันที่ ที่
สวนรถไฟ
มูลนิธิ
อ่ะคุณชโนดม
เงียบทำไม
ตาหวานร้องเพลงให้เขาฟังก่อนเพลงหนึ่งเร็ว
ขอเพลงที่ชอบถนัดนะ
อย่า อย่ามองตาได้ไหมถ้านนไม่เลีย